ก็ต้องบอกว่า จี ดี พี โต หกจุดเก้าสาม นะ แต่ว่าเท่าที่ผมคุยกับบริษัทที่เขาทำเรื่อง เอฟ แอนด์ บี เอฟ เอ็ม ซี จี เนี่ย เขาก็บอก quarter หนึ่งของเขาเนี่ย
ครับ
demand ก็ยังไม่ค่อยไม่ได้ดีเหมือน จี ดี พี อ่ะ อันนี้ก็ต้องยอมรับจริงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เขาส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า Product ของเขาที่เป็น เอฟ เอ็ม ซี จี เนี่ย ก่อนเนี่ยคนจะซื้อแบบ High End เดี๋ยวนี้คนก็มาเลือก Lower End มากขึ้น Middle End มากขึ้น ก็คือประหยัดเงินเนี่ยจะใช้เฉพาะ necessity เท่านั้น แต่แต่ก็ต้องแต่ถ้าเราก็ไปดูนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเวียดนามยังยังมีปัญหา corporate bond default จากพวก real estate เนี่ยมันยังก็มันก็ยังมี outstanding อยู่ ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวหลักๆเลยที่ทำให้คนเนี่ยเขาถ้ามี saving ของเราเนี่ยที่ไม่ได้ดอกเบี้ย แล้วก็ยังไม่ได้เงินคืนเนี่ยใครก็จะมี sentiment ไปซื้อ luxury product อย่างเช่น Mercedes บี เอ็ม ดับเบิลยู พวกเนี้ยถึงแม้ยอดขายรถจะโตนะ แต่พวกนี้ไม่โตเลยนะครับ ผมคิดว่ามันก็อันนี้คือคือภาพ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเวียดนามก็ยังมีเขาเรียกนะมี fundamental ที่ดีอ่ะ middle class รัฐบาลมี เค พี ไอ ทุกอย่างจะต้องเติบโตนะครับ ใน long term ของผมเนี่ยผมยังไงก็เชื่อมั่นว่าเวียดนามก็ยังโตได้เรื่อยๆ และสำหรับตัวตัว sector นะครับ อย่างก็อย่างที่บอกคือสมัยก่อนเนี่ยเอ่อเขาเรียกนะหุ้นหุ้นซอฟต์แวร์รายใหญ่อ่ะโอ้ยมันขึ้นไปถึงแสนห้ามันตกมาเหลือแสนหนึ่งเอ้ยทำอะไรเราไม่เราไม่สมัยก่อนแสนสามเรายังซื้อเลยทำไมแสนหนึ่งเรายังไม่ซื้อ <laughs> ผมก็จัดเลย <laughs> นะฮะ
อืม
แล้วแล้วอย่างเช่นพวกแบงก์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแบงก์ใหญ่ๆที่กำไรมากๆในเวียดนามอย่างเงี้ยนะครับ สมัยก่อน trade ที่แสนหนึ่งหลังจากที่จ่าย dividend ตอนนี้เหลือห้าหมื่นหกเงี้ยโอ้ยผมนี่ยิ้มหวานเนี่ยผมต้องรีบเข้าไปเอาก่อนเลยใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งหุ้นอ่า security firm ตัวใหญ่ๆเงี้ยสมัยก่อนอยู่สี่หมื่นเนี้ยใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยสองสามวันที่เนี่ยลงมาเหลือสองหมื่นกว่าอะไรเงี้ยสองหมื่นกว่าดอกผมเพราะฉะนั้นผมผมก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับในการ grab stock ดีๆที่เราที่ที่ที่อยู่ในใจเราที่ราคาถูกลง
ผมเองเนี่ยจริงๆผมเป็นพวก defensive นะชอบลงทุนแบบปลอดภัยนะครับแล้วก็คาดการณ์ได้ได้ดีหน่อยนะเพราะฉะนั้นผมจะหลีกเลี่ยงพวกส่งออกนะแม้กระทั่งเอ่อเอ่อ property property ที่ที่พวกนี้เสี่ยงนะแล้วก็แม้กระทั่งสถาบันการเงินเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ลงนะแต่ผมมีลงผ่านกองทุนอะไรบางอย่างแต่ว่าตัวเป็นตัวเดียวๆผมก็ไม่ลง คือพวกนี้เป็นกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วทำให้ขาดทุนพวกส่งออกนี่ยกตัวอย่างนะ ผมว่า เกมนี้จบไปเนี่ยก็ต้องระวังเพราะโลกมันจะเปลี่ยนไปเยอะไงมันอาจจะบอกว่าส่งออกไม่ได้ดีขนาดนี้อะไรต่างๆนะก็ต้องว่าไป นะเรื่อง property ก็อย่างที่ว่าเนี่ยทุกประเทศอะเวลามันบูมจัดๆเนี่ยถึงวันหนึ่งมันก็แตกนะเมืองไทยในสมัยที่เราบูมจัดๆเนี่ย property แตกเป็นประจำนะ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าส่วนหนึ่งคือพอที่มันบูมเนี่ยทุกคนมาแห่กันซื้อซื้อซื้อไม่มีเงินก็ซื้อนะพอซื้อแล้วเดี๋ยวมันขึ้นอะไรต่างๆจะสถาบันการเงินก็อยากปล่อยเพราะว่า
อื ม
property มันมีหลักประกันนู่นนี่ปล่อยได้เร็วอะไรต่างๆใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยพอมันมันร้อนเกินไปมันก็พังนะก็ก็พยายามเลี่ยงไป นะเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาแบบ ที่เป็น ที่เรียกว่าสินค้าคอน sumer ของ mass อะไรพวกนี้นะหรือของอะไรที่มันค่อนข้างจะผูกขาดอะไรต่างๆใช่ไหมพวกการบินอะไรต่างๆพวกนี้ก็ผูกขาดไม่สายการบินก็ไม่ผูกขาดนะสายการบินอันตรายผมไม่ชอบ จะมาเอาที่มันชัวร์ๆว่าไอ้พวกนี้มันยังไงเนี่ยถ้าเจริญขึ้นเวียดนามเจริญขึ้นคนต้องบินมากขึ้น เพราะนั้นยังไงเขาก็ต้องใช้ facility เกี่ยวกับการบินแล้วถ้ามันผูกขาดแล้วก็บอกโอเคดี คุณเชื่อไหมว่าคุณคุณอีก นะตอนนี้ที่บอกว่า คนจีนเนี่ย มาเมืองไทยน้อยลงไปเยอะนะ ไตรมาสแรกเนี่ยชัดเจนนะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เขาไปเวียดนาม
อืมใช่ครับ
น่าจะมากกว่าไทยแล้วนะเฉพาะคนจีนนะนะ
อืม อื้อฮือ
ใช่ใช่
ไปญี่ปุ่นก็มากกว่า นะไทยเขามีปัญหานู่นนี่อะไรต่างๆเรื่องเรื่องที่อะไรเซเลบของเขาถูกล่อลวงนู่นนี่เกิดแผ่นดินไหวอะไรหลายๆเรื่อง กลายเป็นว่าเฮ้ยคนจีนเนี่ยที่บอกว่าชอบเมืองไทยมากๆจะมาเมืองไทยเยอะไปหมด ตอนนี้ไม่ใช่เลยนะเปลี่ยนไปแล้วนะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เราก็คือเวียดนามเนี่ย การท่องเที่ยวเขาโตเร็วกว่าไทยเยอะมากนะเพราะว่าพอเศรษฐกิจดีมีมีคนเข้ามาติดต่อทำค้าขายทำลงทุนอะไรต่างๆ ใช่ไหมแล้วก็จริงๆเขาก็ facility เขาก็หมายความว่า ธรรมชาติอะไรต่างๆเขาดีใช้ได้เลยไม่แตกต่างกับเมืองไทยนะ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเลือกแบบนี้ นะแต่พวกอย่างที่ว่าเนี่ยสถาบันการเงินก็ดีแม้กระทั่งส่งออกก็ดีเนี่ยถ้ามันดีมันดีกว่านะถ้ามันดีคือมันไปเลยนะแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยมันอันตรายมันจะมันจะเจ๊งได้มีโอกาสเจ๊งได้ผมก็จะเลือกกลุ่มเนี่ยแล้วก็ถือไปยาวๆเพราะว่า คอน sumer เนี่ยยังไงเขาโตไปเรื่อยๆแหละถ้าตราบใดที่ประเทศยังโตปีละ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่นะ คุณลองคิดดูนะ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือเรียวนะ ใช่ไหมถ้าบวกไปเงินเฟ้อเบรก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามีเม็ดเงินออกมาเพิ่มขึ้นประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีละเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คุณเชื่อไหมการที่เงินเฟ้อเนี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแอด ใส่เงินเป็นเงินลงมาในกระเป๋าเพิ่มขึ้นมา จาก จี ดี พี ที่โตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะขนาดไหน แล้วเขาก็จะเริ่มมาบริโภคสินค้าอะไรต่างๆที่แต่ก่อนไม่ค่อยบริโภคกันใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่ว่าเนี่ย ของถูกก็อะไรหน่อยเพราะว่าคนลังเลนะคนกลัวเรื่องเศรษฐกิจว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรต่างๆคนก็จะพยายามลดลดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะก็ไอ้นี่เรื่องธรรมดา ที่เมืองไทยสังเกตไหมตอนเนี้ย ไอ้พวกสินค้าถูกหน่อยนะขายดีไอ้แพงไปแพงหน่อยอาหารแพงหน่อยก็คนก็ไม่กินกันใช่ไหม แต่ของถูกนี่โอ้ชอบเลยนะ ก็เป็นเอาเป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ในระดับโลกแล้วเศรษฐกิจก็ดูชะลอตัวลงนะ นะแต่ว่า
อืมอืม
อนาคตก็จะไปต่อนะตราบใดที่คุณมีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นมาปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ลองคิดจะคิดคิดแบบเป็นเม็ดเงินในกี่ล้านนะมโหฬารครับ
อืมอืมครับ
ก็ก็ จองพวกนี้ไว้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น